เคลียร์ชัดๆ เป็นอะไรกันต่าย อรทัยตอบแล้วสัมพันธ์ไผ่ พงศธรค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นคู่จิ้นสาขานักร้องลูกทุ่งไปแล้วค่ะสำหรับต่าย อรทัยและไผ่ พงศธรที่หลังจากได้เล่นละครเรื่องแรกด้วยกันก็ถูกจับจิ้นจนมีแฟนคลับด้อมคู่ภายไตได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแถมยังส่งผลให้มีผลงานละครร่วมกันเป็นถึง4เรื่องที่4แล้วล่าสุดได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ต่าย อรทัยถึงเรื่องนี้เจ้าตัวก็ตอบอย่างแฮปปี้ว่าตอนแรกก็รู้สึกว่าแปลกแต่มันก็ไม่ได้กดดันอะไรตอนแรกก็ตื่นเต้นมากๆไม่ได้ full support จากด้อมคู่ในเรื่องที่4แล้วจริงๆไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษแต่ว่าอยู่ดีๆมาเป็นคู่จิ้นน่าจะมาจากละครเรื่องแรกดาวจรัสฟ้าก่อนหน้านั้นงานคอนเสิร์ตต่างคนต่างไปอยู่แล้วโดยธรรมชาติของน้องศิลปินในแกรมมี่โกลด์ถ้าไม่มีอัลบั้มพิเศษหรือคอนเสิร์ตใหญ่เราจะไม่ได้เจอกันเลยต่างคนต่างทำงานไปคอนเสิร์ตของตัวเองหรือถ้าไปคอนเสิร์ตในสถานที่เดียวกันมันก็จะคนละวันไม่ได้เจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ถ้ามาเจอกับไผ่คือละครเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันหลังจากเรื่องแรกเขาก็จับกันเป็นคู่จิ้นเป็นกระแสคู่จิ้นในวงการเราก็งงเหมือนกันกระแสนี้มาได้ยังไงอยู่ๆก็จิ้นค่ะ